ในขณะที่สังคมกำลังมาลุมมาตุ้มลุมถึงพี่ศรีจน แทบจะไม่เหลือชิ้นดีกันอยู่แล้วเนี่ยนะคะ ปรากฏว่าพี่สนก็มาจ้า แกมาเรื่องอะไรมาดูกันนะคะทุกคน คือพี่สนเนี่ย แกมาร้องตรวจสอบคุณเอ๋ค่ะ เอ๋ไหน เอ๋ปารีณาสาวงามบ้านโป่งเด้อจ้า ตรวจสอบกรณีอะไร กรณีที่คุณเอ๋เนี่ยโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่า ทวีไปเชียร์พิธา วันนี้นักข่าวหลายท่านโทรมาถามเรื่องคุณพ่อไปให้กำลังใจคุณทิมพิธาว่ามันแปลกเหลือเกิน จึงขออนุญาตชี้แจงว่าไม่มีความแปลกอะไรทั้งนั้น ถ้าเทียบกับการที่พลเอกประยุทธ์สนับสนุนเพื่อไทยเป็นรัฐบาล และขอชี้แจงว่าปารีณาไม่ไปพรรคไหนทั้งนั้นเพราะเลิกการเมืองแล้วค่ะ เป็นกลางเป็นตัวเอง ทีนี้เรามาฟังกันทีละ ท่อน ที่คุณเอ๋พูดมาเอาท่อนนี้ก็แล้วกันที่มันเป็นปัญหาเนี่ยนะคะ ไม่มีความแปลกอะไรทั้งนั้น ถ้าเทียบกับการที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยสนับสนุนเพื่อไทยเป็นรัฐบาล ขีดเส้นตรงนี้ ท่อนนี้นี่แหละค่ะ พี่สนแกบอกว่ารู้สึกไม่สบายใจ เพราะพี่สนมองว่า ลุงตู่เนี่ยได้ประกาศไปแล้ว ขอไม่ยุ่งกับการเมือง และได้ไปเป็นองคมนตรีแล้ว จึงไม่มีเหตุที่จะมาสนับสนุนพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาล ถึงตรงนี้นี่ก็แบบ แบ๊วๆดูแบบแบ๊วๆใสๆ แบบบ้าบอ คือการที่สวสายลุงตู่เอางี้ การที่ใครจะเป็นนายกได้ในครั้งที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ก็ต้องอาศัยเสียงสวเนาะอย่างที่เราทราบกัน ซึ่ง ถ้าเราลงไปอีก สวก็มีแบ่งสายเด้อ ถ้าเอาแบบจากข่าวรายงานก็มีสายลุงตู่ลุงป้อมอะไรแบบนี้และในวันที่โหวตเนี่ยนะคะเขาก็มีรายงานกันว่าสวสายพลเอกประยุทธ์ โหวตให้มีชื่อใครบ้างเท่าไหร่อะไรยังไง แล้วก็มีการระบุไปอีกว่าสวสายลุงป้อม งดออกเสียงหรือไม่โหวตหรืออะไรยังไงอันนี้คือจากที่สื่อรายงานนะคะ แต่ พี่สนบอกเลยว่าเอ้ย บ้าบอ ไปบอกแบบนั้นได้ยังไงว่าแบบลุงตู่สนับสนุนเขาเลิกยุ่งการเมืองไปแล้วนะเธออย่างเงี้ยแกบอกแกไม่สบายใจเพราะว่าแกเคยสนิทกับคุณเอ๋ด้วยนะคะ นี่สนิทกันถึงต้องมาลองตรวจสอบนะจ๊ะ เคยสนิทกับคุณเอ๋เนื่องจากวันที่ศาลรัฐธรรมนูญนัดตัดสินคุณพิธาในคดีการถือหุ้นสื่อ ITV แล้วก็คุณพ่อของคุณเอ๋ไปเชียร์คุณพิธาที่ศาลรัฐธรรมนูญ แล้วก็มีนักข่าวโทรมาถามว่าแปลกที่ไปเชื่อพิธาจึงเป็นเหตุให้คุณเอ๋เนี่ยต้องมาโพสต์ลง Facebook ว่า จะไปแปลกอะไรขนาดลุงตู่ยังสนับสนุนเพื่อไทยเป็นรัฐบาลและที่แกมายื่นให้ ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็คือผบชน.ตรวจสอบข้อเท็จจริง ว่าคนที่ชื่อปารีณาไกรคุปโพสต์ลง Facebook ใช่หรือไม่ อารมณ์ประมาณว่า เฮ้ยเคยสนิทกับเอ๋นะนี่เอ๋ตัวจริงปะเนี่ยอารมณ์ประมาณนั้นนะคะทุกคนและที่กล่าวหาว่าลุงตู่สนับสนุนเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเนี่ย มีเหตุผลประกอบตรงไหน ก็ตรงที่แอนพูดไปแหละนะคะ จากสื่อรายงานเอาจริงๆ พี่สนเองอ่ะเวลาไปยื่นอะไรก็เอาจากข่าวจากสื่อถูกไหมฮะแล้วก็เอาไปยื่นเป็นเอกสารประกอบข้อร้องเรียนต่างๆอันนี้ก็เหมือนกันก็สื่อเขาก็รายงานอีกนั่นแหละว่าก็มีสวสายลุงตู่ลุงป้อมอย่างนี้แล้วก็แบบอ้าวสวสายลุงตู่โหวตสนับสนุนอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่ง พี่สนแกบอกว่าเนี่ยโพสต์ลง Facebook ที่เป็นระบบสาธารณะเนี่ยจะทำให้เกิดความเสียหายนะ เพราะว่าพลเอกประยุทธ์ตามพระราชบัญญัติเนี่ยคือองคมนตรีจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองใดๆทั้งสิ้น เอ๊ะ พลเอกประยุทธ์นี่ประกาศเลิกเล่นการเมืองตอนไหนนะ และได้เป็นองคมนตรีตอนไหนนะเอามารวมกันได้หรือเปล่า และต้องวางตัวเป็นกลางที่เอ๋โพสต์เนี่ยเป็นความจริงไหมเพราะแต่ละพรรคก็มีหัวหน้าพรรคที่จะสั่งการพลเอกประยุทธ์จะไปสั่งการแต่ละพรรคได้ยังไง ส่วนสวนั่นก็เป็นแบบปัจเจกอะเนาะ เป็นแบบไม่เกี่ยวกันเลยนะ ดังนั้น กองบัญชาการตำรวจนครบาลต้องตรวจสอบเอ๋นะเนี่ยว่าเป็นการใส่ร้ายลุงตู่ หรือนำความเท็จลงสู่ระบบคอมพิวเตอร์หรือไม่ให้ทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลต้องตรวจสอบและดำเนินการตามกฎหมายต่อไปและวันจันทร์ที่ 29 มกราคมนี้ค่ะแกบอกแกจะเดินทางไปที่สภาเลยนะคะไปทำอะไรไปตรวจสอบเนี่ยช่วงนี้ คือพี่สีแบบพี่สีหลบไปพี่สนมา ตรวจสอบคุณพิธาหลังศาลตัดสินว่ารอดจากการถือหุ้นสื่อ ITV และได้กลับเข้าสภาไปเป็นสสและได้รับเงินเดือนย้อนหลัง ทั้งหมดเนี่ย แกมองว่าคุณพิธาตลอดระยะเวลาศาลสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่การเป็นสสเนี่ยไม่ได้ทำงานอะไรเลย สมควรแล้วหรือที่จะได้เงินเดือนย้อนหลังเพราะฉะนั้นต้องยื่นตรวจสอบต่อไป คือ การได้เงินเดือนย้อนหลังเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าคุณพิธาแกเป็นคนบอกเนาะว่า นี่ต้องให้เงินเดือนย้อนหลังผมนะ แต่คือ ศาลไหมคะศาลสั่งว่าแบบ ก็ไม่มีความผิดอะไรแล้วที่สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่มามันก็คือแบบ จบก็คือให้เงินเดือนย้อนหลัง อะไรแบบนี้อ่ะก็ว่ากันไปก็ นักร้องอะเนาะอันนี้แอนให้เป็นมือวางอันดับ3นะคะ เรียงลำดับอันดับ1คือพี่ศรีตอนนี้ก็ บางคนใช้คำว่าเกม หรือจะอวสานหรือใดๆก็แล้วแต่แต่แกบอกว่าแกเดินหน้าต่ออันดับ2แกแอนให้พี่เรืองนะคะ ส่วนพี่สนนี้ให้เป็นมือวางอันดับ3ก็รอดูว่า หลังจากนี้แกจะตีตื้นขึ้นมาหรือไม่โปรดติดตามกันตอนต่อไปนะคะทุกคน